สรุปข่าวเช้าของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดลบไป ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ และก็ NASDAQ สามารถปิดบวกได้ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปในวันพฤหัสบดีเนื่องจากนักลงทุนขายทำกำไรหลังจากดัชนีพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งในช่วงก่อนหน้านี้นอกจากนี้บรรยากาศการซื้อขายในตลาดนั้นยังถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้น Eli Lilly ซึ่งเป็นบริษัทยารายใหญ่หลังจากที่ผลการทดลองยาลดน้ำหนักของบริษัทนั้นออกมาน่าผิดหวังเลยครับ Eli Lilly นะครับเปิดเผยว่าผลการทดลองยาลดน้ำหนัก จี แอล พี หนึ่ง นะฮะในขั้นสุดท้ายพบว่ายาดังกล่าวช่วยให้ผู้ป่วยลดน้ำหนักตัวลงได้เฉลี่ย สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต่ำกว่าผลการทดลองยาลดน้ำหนักในกับ Wegovy ของบริษัท Novo Nordisk ซึ่งข่าวดังกล่าวนั้นได้ฉุดหุ้น Eli Lilly ดิ่งลง สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้ว่าบริษัทจะเพิ่งประกาศคาดการกำไรแล้วก็ยอดขายปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ตาม ในด้านของหุ้น Intel นะฮะก็ปรับตัวร่วงลง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้มีการเรียกร้องให้นายลิปบูตัน ซี อี โอ ของ Intel ลาออกโดยระบุว่า ซี อี โอ ผู้นี้เนี่ยนะมีผลประโยชน์ทับซ้อนโดยอาศัยความสัมพันธ์ที่มีกับบริษัทของจีนขณะที่สื่อรายงานว่านายตันได้ลงทุนในบริษัทจีนหลายแห่งรวมทั้งบริษัทบางแห่งที่เกี่ยวข้องกับกองทัพของจีน ทั้งโดยตรงและก็ผ่านกองทุนร่วมลงทุนครับทุกท่านนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนักลงทุนครับเดี๋ยวเสริมประเด็นเรื่องภาษีนิดหนึ่งฮะ มาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้หรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกกันว่า reciprocal tariffs นะครับที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศใช้กับประเทศคู่ค้าหลายสิบประเทศเริ่มมีผลบังคับใช้แล้วในวันที่ เจ็ด เดือนสิงหาคมครับทุกท่านก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งก็จะส่งผลให้ประเทศเหล่านี้ถูกเรียกเก็บภาษีในอัตราตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้อัตราภาษีนำเข้าของสหรัฐนั้นพุ่งสูงที่สุดในรอบศตวรรษเลยทีเดียว ต่อมาครับนักจุดครับประธานาธิบดีทรัมป์นะครับยังมีการเปิดเผยก่อนที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กจะเปิดทำการด้วยนะครับว่าเขาจะเสนอชื่อสตีเฟนมิแรนประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจให้ดำรงตำแหน่งนะฮะสมาชิกคณะผู้ว่าการเฟดแทนเอเดรียนาคลูเกอร์เป็นการชั่วคราวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าโดยที่เขานั้นจะยังคงมองหาผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งดังกล่าวเป็นการถาวรครับทางด้านของนักลงทุนก็มีการซึมซับข่าวนะครับเมื่อวานตัวข่าวตัวนี้ก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะฮะที่ทำให้ราคาทองคำเกิดการเหวี่ยงแบบแรงๆเลยนักลงทุนครับ มันมาจากรายงานข่าวที่ว่าคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับสมาชิกคณะกรรมการผู้ว่าการเฟดและก็เป็นสมาชิกถาวรของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เรียกกันว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี เขาได้กลายมาเป็นผู้ที่มีแนวโน้มมากที่สุดเลยครับที่จะได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานเฟดคนใหม่โดยสื่อเนี่ยระบุว่าคุณวอลเลอร์นั้นได้พบกับคณะทำงานของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งต่างก็ประทับใจในตัวเขาแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้พบเจอกับประธานาธิบดีทรัมป์โดยตรงก็ตาม ถามว่าแล้วมันจะเป็นผลดีกับตลาดไหมคุณครับจริงๆแล้วเป็นผลดีกับตลาดเหมือนกันนะครับนักลงทุนครับผมเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในส่วนของตัวคุณวอลเลอร์เนี่ยเขาสนับสนุนในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยก็จะเป็นผลดีต่อราคาทองคำในภาพรวมถ้าเกิดเขาได้เข้ามาดำรงตำแหน่งจริงๆนะครับอ่ะประมาณนี้ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่านะครับก็ยังปิดลบอีกนะสี่สิบเจ็ดเซนต์ปิดลบแทบจะทุกวันเลยครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับนักลงทุนครับปิดตัวเข้าสู่แดนลบอีกครั้งหลังจากทำเนียบเคมลินประกาศว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นจะพบปะกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐในอีกไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งก็จะทำให้ตลาดนั้นคาดการณ์ว่าการดำเนินการทางการทูตเช่นนี้อาจจะทำให้สงครามรัสเซียยูเครนนั้นยุติลงครับ คุณยูริอูชาคอฟที่ปรึกษาทำเนียบเคมลินหรือว่ารัสเซียนะฮะยืนยันว่าประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีปูตินนั้นจะพบกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งจะเป็นการประชุมแบบสุดยอดครั้งแรกเลยระหว่างผู้นำทั้งสองนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ การประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำสหรัฐกับรัสเซียนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเลยนับตั้งแต่การพบกันระหว่างประธานาธิบดีปูตินกับอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนที่นครเจนีวาในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ หลังจากนั้นรัสเซียเนี่ยได้มีการเปิดฉากสงครามในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี หกห้า ซึ่งก็ส่งผลให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนั้นตกต่ำลงสู่วิกฤตอย่างรุนแรง อย่างไรก็ดีครับเมื่อประธานาธิบดีทรัมป์กลับเข้ามาดำรงตำแหน่งในวาระที่สองเขาได้แสดงท่าทีที่ต้องการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับรัสเซียและก็พยายามหาทางยุติสงครามในยูเครน รายงานระบุนะครับว่าสหรัฐนั้นจะยังคงเดินหน้าใช้มาตรการภาษีทุติยภูมิกับประเทศที่ซื้อน้ำมันจากรัสเซียเพื่อเพิ่มแรงกดดันให้รัสเซียนั้นยุติสงครามในยูเครน ล่าสุดแล้วประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้มีการสั่งเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากอินเดียเพิ่มเติมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อเป็นการตอบโต้อินเดียที่ยังคงซื้อน้ำมันจากรัสเซียครับ แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็น่าจะสรุปคุยกันได้ถามต่อครับว่าเออคุณครับแล้วเออแนวโน้มมันจะเป็นยังไงบ้างครับผม การเจรจากับอินเดียมีความคืบหน้าไหมเมื่อเช้านี้มีรายงานล่าสุดครับเมื่อประมาณช่วงตีห้ากว่าๆจากลุงทรัมป์เองเนี่ยแหละฮะลุงทรัมป์บอกว่า ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจนนะครับกับทางอินเดียนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ลุงทรัมป์ได้มีการพูดออกมาแล้วก็เมื่อเช้านี้ลุงทรัมป์ได้ออกมาแถลงการด้วยนะครับนักลงทุนมีหลายประเด็นเลยที่ได้มีการพูดถึงแต่หลักๆแล้วผมได้สรุปแล้วก็เดี๋ยวจับประเด็นให้กับพี่ๆนักลงทุนดังต่อไปนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมในส่วนของตัวข่าวสารให้เลยก่อนที่เราจะไปสรุปนะฮะประเด็นทองคำกันมาเราไปอัปเดตตัวนี้ก่อน ชึบ ขออนุญาตนิดนึงนะครับพอดีผมยังไม่ได้แก้ข้อมูลเลยนะเมื่อเช้านี้รีบมากๆมาดูข่าวก่อนเลยนะครับข่าวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะขออนุญาต แคปข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับเอ๊ะไม่ใช่ วันนี้วันที่แปดนะครับนักลงทุนครับสรุปข่าวแล้วก็ผลกระทบอ่านี่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้มันมันคือสาเหตุที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นนะครับนักลงทุน เดี๋ยวขอวางก่อน มับเขาให้อ้าวแล้วทำไมตัวใหญ่จังเลยล่ะ <laughs> นะครับนี่ตัวหนังสือ โอเค เดี๋ยวนะครับ อืมเดี๋ยวผมขอปรับตัวหนังสือนิดนึงนะครับสักครู่เดียวครับ ทำไมตัวหนังสือใหญ่ๆ โอเคอ่ะมาครับนักลงทุนครับมาดูตัวข่าวตัวนี้กันครับไปเจอเมื่อเช้าเลยมีรายงานล่าสุดนะครับ สหรัฐประกาศเก็บภาษีนำเข้าทองคำแท่งโดยตรงที่เป็นข่าวที่ทำให้ทองคำชูดดีดขึ้นไปนี่แหละครับ สำนักข่าว Financial Times นะครับแล้วก็ Reuters รายงานว่าสหรัฐนั้นได้มีการประกาศเก็บภาษีการนำเข้าทองคำแท่งขนาดหนึ่งกิโลกรัมและก็หนึ่งร้อยออนซ์นะครับโดยให้เหตุผลว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงรหัสประเภทสินค้าภายใต้กฎหมายศุลกากรการกระทำดังกล่าวนี้ถูกมองว่าเป็นการโจมตีศูนย์การหลอมทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยตรงครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับนักลงทุนครับมันจะเป็นผลบวกกับราคาทองคำอย่างมากเลยเพราะว่านี่ไม่ใช่แค่การขึ้นภาษีสินค้าทั่วไปแต่เป็นการใช้มาตรการกับสินทรัพย์โดยตรงซึ่งส่งผลบวกต่อราคาทองคำในหลายมิติครับมิติที่หนึ่งก็คืออุปทานติดขัดทำให้การนำเข้าทองคำแบบ Physical Gold หรือว่ากายภาพเข้าสู่สหรัฐเนี่ยมีต้นทุนที่สูงขึ้นและเมื่อมีต้นทุนที่สูงขึ้นราคาทองคำก็เลยปรับตัวสูงขึ้นนะครับข้อที่สองก็คือการใช้เครื่องมือทางการเงินเป็นอาวุธแสดงให้เห็นเลยว่าแม้แต่สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำก็ไม่รอดพ้นจากมาตรการกีดกันทางด้านการค้ายิ่งตอกย้ำบทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยที่แท้จริง ข้อที่สามครับก็คือความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์พุ่งสูงขึ้นสร้างความตึงเครียดทางการเงินระหว่างประเทศครั้งใหม่นักทุนก็พอจะทราบแล้วนะครับว่าเหตุผลอะไรที่ทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อมาก็คือในเรื่องของนะครับความไม่แน่นอนรอบใหม่เรื่องของตัวสันติภาพยูเครนนะครับประธานาธิบดีทรัมป์ได้ออกมาแถลงการและได้มีการกล่าวถึงประเด็นดังกล่าวด้วยลุงทรัมป์นั้นได้บอกว่า เขาไม่จำเป็นต้องรอให้ปูตินตกลงที่จะพบเจอกับเซเลนสกี้เพื่อที่ตัวเขานั้นจะได้เข้าพบกับปูตินได้ซึ่งเป็นอะไรที่ขัดแย้งกับท่าทีของทำเนียบขาวก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมขยายความนิดนึงครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยทำเนียบขาวได้ออกมาบอกไว้นะครับว่าประธานาธิบดีของทางรัสเซียหรือว่าคุณปูตินเนี่ยจะต้องทำการตกลงก่อนนะว่าจะยอมพบปะกับผู้นำของยูเครนหลังจากนั้นเนี่ยลุงทรัมป์หรือว่าผู้นำสหรัฐของเรานั้นจะสามารถเข้าไปพบเจอกับประธานาธิบดีปูตินได้แต่ลุงทรัมป์เนี่ยออกมากล่าวแบบแย้งๆจากทางที่ทำเนียบขาวได้กล่าวไว้ก่อนหน้านั้นเลยบอกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นแล้วคุณจะไปตกลงกันทำไมคุณสามารถเจอกับผมได้โดยตรงเลยนั่นแหละครับทุกท่านครับมันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำนั้นเกิดความผันผวนแต่ ประเด็นตัวนี้เนี่ยถ้านักลงทุนลองอ่านดีๆนะ มันเป็นประเด็นที่หนุนให้กับราคาทองคำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคุณครับอ้าว ก็ถ้าเกิดว่าผู้นำของรัสเซียกับยูเครนเขาไม่ได้ตกลงจะพบเจอกันเลย แล้วแบบนี้สงครามมันจะมีความคืบหน้าเหรอครับ มันก็จะเป็นการเจรจาฝ่ายเดียวหรือเปล่า รัสเซียกับอเมริกาเจรจาพูดคุยกันแล้วยังไงต่อครับเห็นไหมครับนี่คือเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับและมีความสำคัญอย่างมากที่สุดเลย ต่อมาครับตัวนี้ผมได้รายงานให้กับนักลงทุนฟังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีการเสนอชื่อคุณมิรานเข้ามาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการเฟดแบบเป็นการชั่วคราวจนถึงช่วงมกราคมปีหน้านะครับนี่คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดของเราครับและอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับใครอยากจะได้ข่าวสารพวกนี้ก็ไปกดรับใน ไลน์ แอด Official ของผมได้เลย